สวัสดีครับ ผมสมยศไก่ดำภูพานนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูลูกไก่ดำภูพานสี่นะครับ ตัวนี้อายุสองเดือนกว่านะครับ ไม่ได้เร่งอาหารนะครับ ตัวนี้ ก็จะปล่อยให้น้องกินเช้าเที่ยงเย็นก็พอนะครับ อาหารที่ให้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปอย่างเดียวนะครับ แต่จะใช้อยู่สองเบอร์ครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับผม เบอร์หนึ่งก็คือไก่เล็ก แล้วก็เบอร์สองนี่ก็คือจะเป็นไก่อายุตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับ ก็คือใช้อัตราส่วนที่ห้าสิบต่อห้าสิบนะครับผม ก็ใช้อัตราส่วนเท่านี้นะครับ ก็ให้น้องเขากินไม่ได้เต็มที่มากนะครับ ก็เลยไม่ไม่ได้โตมาก ปกติถ้าถ้าอัดอาหารเต็มที่นะครับไก่ดำภูพานสี่เนี่ยจะโตเร็วมากนะครับ แล้วก็เป็นไก่ดำภูพานสองนะครับ ที่โตใกล้เคียงกันนะครับ คอกนี้ก็จะมีตัวผู้นะครับ เป็นส่วนมากนะครับผม ก็จะมีหลงออกมาบ้างมีหงอนตั้งบ้างนะครับ แต่ก็ยังไงก็จะคัดออกอยู่แล้วนะครับ พามาดูนะครับ ก็มีแต่ตัวสวยๆนะครับ น่าจะเป็นไซส์ครึ่งกิโลนะครับ ประมาณนี้ครับ คือไก่ดำภูพานสี่นะครับ คือบางคนเขายังไม่ทราบนะครับ ไก่ดำภูพานสี่ถ้าถ้าในถ้าในนามผมนะ ผมจะเรียกว่าเป็นไก่ดำภูพานสี่แล้วก็จะมีลักษณะขนสีหวายดำนะครับคำว่าสีหวายดำก็คือสีลักษณะประมาณนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเรียกผิดเรียกถูกก็ผมก็จะเรียกประมาณนี้นะครับ สีหวายดำนะครับ ส่วนตัวผู้นะครับ ก็จะออกเป็นโทนขาวนิดนึงนะครับผม ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ ก็เดี๋ยวจะจับให้ดูครับ ตัวเมียนะครับ อ่านะครับ นี่ครับตัวเมียนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสีลายลายอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็จะเป็นสีอย่างนี้ครับ ตัวนี้นะสองตัวนี้ตัวผู้นะครับผม ก็ลักษณะจะแตกต่างจากไก่ดำภูพานหนึ่งไก่ดำภูพานสองแล้วก็ไก่ดำภูพานสามก็เฉพาะสีขนอย่างเดียวนะครับผม แต่ข้างในนะครับก็ยังมีเนื้อหนังกระดูกดำเช่นเคยนะครับผม และก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาของไก่ดำภูพานสี่ก็คือถ้าเลี้ยงเปรียบเทียบการเก็บไข่ดูแล้วนะครับผมไก่ดำภูพานสี่เนี่ยจะมีไข่ดกมากกว่าไก่ดำภูพานหนึ่งแล้วก็ไก่ดำภูพานสามนะครับ อันนี้ผมได้เก็บสถิติไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวผู้นะครับขออนุญาตนะครับ ตัวผู้ก็จะตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่ครับตัวผู้นี่ครับ ตัวผู้ก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ ตัวผู้นะอันนี้น่าจะประมาณเจ็ดขีดนะครับนะครับ นี่คือลักษณะตัวผู้นะครับผม วันนี้ก็พามาแนะนำเป็นลูกไก่ดำภูพานสี่อายุประมาณสองเดือนแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ